ข้างหลังก็จะเป็นขนมเทียน ขนมเทียนนี่เขาจะห่อขนมพวกนี้เป็นขนมมงคล จะห่อในงานบุญนะคะ และก็งานแต่งงานต่างๆนะทุกคน อันนี้ เขาจะถ้างานแต่งงานทางชุมชนของ เพราะว่า ในจังหวัดสุรินทร์ก็จะมีหลายชาติพันธุ์นะคะ ส่วยเขมรไทยลาว ถ้าเขมรก็จะใส่ไปเป็นเข่งเป็นเต็มเลยนะทุกคน อันนี้ขนมมงคลนะคะ ขนม เนี่ยขนมมงคลแล้วก็ขนมโชค ขนม ด่างนะ ก็จะใส่เป็นเข่งเป็นเข่งไว้เลยนะคะ นี่ก็คือเป็นหาบไปเลยนะเรียกเป็นหาบไปเลยนะคะ เขามาอันนี้น้องเขาก็จะทอดขนมโชคหรือขนมฝักบัวนั่นเอง ลูกหลาทำ สีใบเตยกับอัญชันใช่ไหมลูก
ค่ะ
นะคะ ไม่ได้ใส่สีเนาะ
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่ได้ใส่สี อยู่มุมนี้น้องขายอยู่มุมนี้ทุกวันนะคะ แล้วน้องขายขนมอะไรด้วยเนี่ย
อันนี้ขนมต้ม
ขนมต้มกล่องละเท่าไหร่ลูกหละ
กล่องละ20ค่ะ
กล่องละ20 บาทนะคะ3 กล่อง โอ้ยังมี3 กล่อง50ด้วยนะคะ ขายได้กำไรเหรอลูกขายขนาดนี้ นะนี่กบยัดไส้ให้ด้วยนะคะ ทุกคนมา เดี๋ยวเราจะไปอ่ะไปแล้วลูก แม่สวัสดีค่ะอันนี้ก็จะเป็นร้านน้ำสมุนไพรนะคะ
จ้าจ้า
ทุกคนของคุณแม่
แม่วัฒนา
วัฒนานะคะ เปิดหน้าเห็นในจังหน่อยกระไดดอก อยู่ไกลกันอยู่ดอกเงือ วัคซีนหนูฉีดอยู่เด้อ <laughs> นะคะ คุณแม่วัฒนานะคะเจ้าของขายน้ำ
จ้าขนมย้อนยุควันนี้มาด้วยขนมี่ย้อนยุค
สมุนไพร น วันนี้ <coughs> ขนมย้อนยุคแม่บอกว่ามีขนม
และก็น้ำสมุนไพร ถ้าดูข้าวตู้อ่ะทำจากข้าว
ข้าวตูเหรอคะ
จ้ะ
นี่
ข้าวอินทรีย์
ข้าวอินทรีย์ห่อละจักบาทเหรอคะแม่คะ
จ้ะ 10 บาท
10 บาทนะคะขนมข้าวตู
ราคาคงเดิม
แม่ขนมข้าวตูที่เขาทำยังไงข้าวแห้งเหรอ
จ้า
เอาข้าวแห้งไปตากให้มันแห้ง
บอไปหุงก่อน
บอก หุงก่อน
แล้วมาตาก
เอามาตากแล้วก็เอามาคั่ว
มาคั่วให้มันสุก แล้วก็มาตำ
แล้วมาตำ
แล้วก็มาคลุก
เขาสิเอิญบ้านคอยเขาบ่ได้สมัยตะกี้กินข้าวบ่หมดอ่ะกินข้าวไม่หมดนะทุกคนยายก็จะเอาไปตากตากแล้วยายก็จะเอามาคั่วและตำใส่น้ำอ้อยใช่ไหม
ใช่
นะคะขนมกาตู
น้ำตาลแดง
น้ำตาลแดงแต่ว่าใส่น้ำตาลอื่นบ่ได้
ได้แต่ความอร่อยต่างกัน
ได้ ความอร่อยมันจะต่างกันมันต้องใส่เป็นน้ำอ้อยน้ำตาลแดง
ใช่สมัยแต่ก่อนเป็นอ้อยน้ำตาลอ้อยที่เป็นแผ่น
อ๋อ ติดเป็นชัน เป็นแผ่น
แผ่นเอามา แล้วก็เอามาอะไรนะมาใส่ให้มันละเอียดเนาะมาขูดขูดขูดให้มันละเอียด
นะคะ ค่ะเอามาขูดนะคะ
แล้วมาคลุก ก็แซ่บสมัยแต่ก่อน
เนี่ยแต่สมัยแต่ก่อนนะคะ
<laughs> ได้กิน
อร่อยนะคะแล้ว
และยายเขาก็จะปั้นให้คนละปั้น
ตัวละปั้นละปั้นโอ้ดีใจมากเลยสมัยแต่ก่อน
เดินกิน โอ้ให้ได้กินขนาดนี้ก็บุญแล้ว
ใครได้กินขนาดนี้เนี่ย เขาไม่ได้มาทำแบบห่อๆมุนๆแบบนี้นะคะทุกคนเขาสิปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนเนี่ยหลาน
โบ พิมพ์เขาไม่มีเขาไม่มีพิมพ์เขามีแต่ปั้นเอา
<laughs> ถ้ามีแต่ปั้นเอานะคะถ้าบ่ปั้นบ่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาแต่ก่อนไม่ใช่ของแท้นะคะ
ไม่ใช่ของแท้ ใช่
อาแม่ก็ไม่ปั้นหน่อย
ไปจะปั้นแล้วนะ
แม่ต้องปั้นด้วยมันต้องอนุรักษ์ความเป็น
อ๋อมีลูกค้าอยู่คนหนึ่งมาถึงเขาจะบี้ปั้นกินเองเลย
แม่หนูว่า
เพราะว่าเขาเคยกินแบบนั้น
แม่เปลี่ยน ใช่เขาไม่รู้ว่าเป็นข้าวตูไงแม่ต้องปั้นแบบเป็นก้อนเลย 10 บาทก็ตาม
อ๋อ คนที่เขามาประจำเขาจะ ไอซื้อแล้วแกะปั้นกินตรงนี้เลย
ปั้นกินเลยนะ
จ้ะ
แล้วอยากให้ปั้นแบบ เนี่ยเขาจะเป็นข้าวปั้นแบบอนุรักษ์โบราณ
นั่นนั่นเลยใส่ถุงมือ
มันจะเห็นว่าฟินเห็นภาพของเป็น
เห็นภาพ อ่า
สมัยเด็กๆโอ้ยขอญาติกันเลยเด้อสิบอกให้พี่น้อง
สมัยเด็ก เสร็จ แล้วเขาก็กินกับน้ำมะตูม
นะคะมีน้ำอะไรเสิร์ฟน้ำ
อ่ะ
เอากินกับน้ำชามะนาวน้ำตะ
มีชามะนาวตะไคร้ใบเตย
น้ำเก๊กฮวย
เก๊กฮวยน้ำลูกว่า
น้ำลูกว่าฮะ
น้ำลูกว่า ปีหนึ่งได้กินครั้งหนึ่ง อันนี้ถั่วเหลืองไหม
น้ำมะตูมน้ำกระเจี๊ยบน้ำโอเลี้ยง
อันนี้ มันค่ะ
น้ำอัญชันมะนาว แม่ขายแก้วเท่าไหร่นะ
แก้วละ20จ้า
แก้วละ20 บาทนะทุกคนนี่มีมันปิ้งด้วย
จ้า
นะคะ
มันนึ่งมันนึ่ง
มันนึ่งเหรอไม่ใช่มันปิ้ง
ถั่วเหลือง จะหมดแล้วหรือเปล่า
นะ ข้าวต้มนั้นทำเองไหมนะ
ทำเองค่ะ
ทำเองนะคะ
เอามัน
โอเคนะคะโอเคนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราไปต่อที่
จ้าบ๊ายบาย
แม่ไปต่อนะคะแม่วัฒนานะคะมาก็มาแวะจุ๊บ <laughs> ตรงนี้นะคะอันนี้เป็นข้างหลังเราเป็นร้านขนมจีนสมุนไพรนะ
เอามันสอง
สมุนไพรอัญชันด้วยเห็นไหมเขาจะแพ็คด้วยนะคะร้านนี้ขายดีมากจะหมดแล้วมั้งเนี่ย นี่นะคะทุกคนเนี่ย ขนมอัญชันด้วยเส้นอัญชัน นะคะ ค่ะขอแม่สวัสดีค่ะขออนุญาตในด้วยจ้านี่ค่ะพี่น้องขนมเส้นอัญชันนะคะทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้ขนมบีบเองนะนี่ นะคะ
ค่ะ 10 บาทค่ะ
โอเคนะคะไป
ใน